พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ ผมวัชระ เพชรทอง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์2สมัย มารับฟังความเดือดร้อนของพี่น้องชาวสวนปาล์มและได้ ดำเนินการเรียกร้อง ให้นายภูมิธรรมเวชยชัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้แก้ไขปัญหาราคาปาล์ม ได้เรียกร้องให้พี่น้องชาวสวนปาล์มที่ร้องเรียนผมเมื่อ2 สัปดาห์ก่อน และบัดนี้ ราคาปาล์มก็ได้เพิ่มขึ้น ทุกขณะ วันนี้ อธิบดีกรมการค้าภายใน ประกาศให้โรงงานทุกแห่งรับซื้อปาล์มที่มีคุณภาพในราคากิโลกรัมละ 4 บาท 80 สตางค์ เมื่อสัปดาห์ก่อน ประกาศให้รับซื้อในราคากิโลกรัมละ 4 บาท 50 สตางค์ วันนี้ขึ้นมาอีก 30 สตางค์เป็น 4 บาท 80 สตางค์ แต่ที่ลานเทแต่ละลานการรับซื้อราคาก็จะแตกต่างกัน แล้วแต่ลานเทแต่ละลานตั้งแต่ราคา 3 บาท 90 จนถึง 4 บาท 10 สตางค์ก็สุดแท้แต่แต่ละแห่ง พี่น้องครับ ผมในฐานะผู้แทนนอกสภาก็ได้ดำเนินการเรียกร้องต่อรัฐบาลให้แก้ไขปัญหาราคาปาล์มให้พี่น้องชาวสวนปาล์มมาเป็นลำดับ อย่างน้อยราคาในวันนี้ ราคารับซื้อที่โรงงานกิโลกรัมละ 4 บาท 80 สตางค์แม้ว่ายังไม่ถึงจุดคุ้มทุนการผลิตของพี่น้องชาวสวนปาล์มแต่ราคาก็ดีขึ้น ขอขอบคุณนายภูมิธรรมเวชยชัย และ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คุณธรรมนัส พรหมเผ่า ข้าราชการทุกฝ่ายไว้ณโอกาสนี้และหวังอย่างยิ่งว่าราคาปาล์มคงจะขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเป็นลำดับและนี่คือผลปาล์มที่ รับซื้ออยู่ในขณะนี้ ในราคาที่นี่ กิโลกรัมละ 3 บาท 90 สตางค์ครับนี่ครับ หนักเอาการอยู่เหมือนกันครับ ครับผมขอบพระคุณครับขอบคุณครับ